สมศรีแม็กนอนค่ะ คือการบอกให้น้องนอนลงนะคะ สมศรีจะสาธิตการนอนค่ะ คืนหนึ่งช้างจะนอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเริ่มตั้งแต่ ห้าทุ่มจนถึงตีสามค่ะ เวลาที่ช้างง่วงช้างก็หาวค่ะ เวลาช้างหลับสนิทช้างก็กรนคล้ายๆกับมนุษย์เราเลยนะคะ ช้างสามารถยืนหลับก็ได้หรือว่าจะนอนตะแคงซ้ายขวาหลับก็ได้ค่ะอาสมศรีลุกขึ้นค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งการฝึกช้าง อันนี้เป็นการฝึกแบบใหม่นะคะ เราเรียกว่าการฝึกเชิงบวกนั่นเองค่ะ โดยอุปกรณ์สองชิ้นด้วยกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ เราจะเรียกว่าไม้ชี้นำนะคะ เราจะใช้ตรวจเช็คฝ่าเท้าให้กับช้างค่ะ โดยการแตะไม้ชี้นำไปที่เท้าของน้องช้างเบาๆค่ะ ช้างก็จะยกเท้าขึ้นเพื่อให้ตรวจเช็คเนื่องจากว่าบางครั้งนะคะ ช้างอาจจะเหยียบใส่สิ่งของมีคมเศษแก้วเศษตะปูนะคะ เราจึงต้องทำการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ หากพี่ควานนะคะพบว่ามีบาดแผลหรือว่าสิ่งผิดปกติต่างๆบริเวณฝ่าเท้าของช้างค่ะ พี่ควานก็จะรีบนำน้องช้างไปให้สัตวแพทย์ของเราทำการรักษาที่โรงพยาบาลช้างต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจเช็คฝ่าเท้าของช้างโดยการใช้ไม้ชี้นำนั่นเองนะคะ ฝ่าเท้าของน้องช้างจะมีลักษณะเป็นทรงกลมแบนนะคะ มีความอ่อนนุ่มเป็นอย่างมากเลยค่ะ เวลาช้างเดินนักท่องเที่ยวลองฟังนะคะ เรามักไม่ค่อยได้ยินเสียงช้างเดินเนื่องจากว่าฝ่าเท้าของช้างค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มนั่นเองนะคะ และสำหรับอีกหนึ่งการฝึกช้างค่ะ การฝึกนี้เราจะเรียกว่าการใส่สากให้กับช้างค่ะ สากนั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากเชือกนะคะ แล้วก็จะนำมาผูกเป็นห่วงวงกลมค่ะ โดยจะใช้สวมไปที่ขาหน้าทั้งสองข้างให้กับช้างนะคะ เราใส่สากให้กับช้างเพื่อเป็นการฝึกให้ช้างนั้นยืนนิ่งๆนะคะ จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับสัตวแพทย์ในการเจาะเลือดฉีดยาหรือว่าตกแต่งเล็บให้กับช้างค่ะ หลังจากนี้พี่ควานจะให้น้องสมศรีชู